ตะกี้พักกันหน่อยแล้วนะฮะ ก็ออกไปหาอาหารว่างกินกันห้องแล้วนะ ตอนนี้เราก็มา ร้องเพลง เบาๆกันสักเพลงนะฮะ เพลงนี้มอบเป็นพิเศษนะฮะ สำหรับหนุ่มน้อยทั้งหลาย ที่มีพี่สาวนะฮะ หรือนึกอยากจะจีบพี่สาวนะฮะ ระวังเพิ่นจะจูเอาเนอร์ ผมโดนมาแล้วนะ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก็ จำได้บ่ได้ก็บอกมาลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันมาสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนแก่น ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เจอกันมาสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนแก่น หากเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ บ่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ บ่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะลาลาลา ลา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  ลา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  ลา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  ขอบคุณครับ